กุ้งจ่อมสูตรเด็ดแซ่บๆนัวๆมาแล้วจ้า วิธีทำไม่ยุ่งยากนะคะ เราไปทำกุ้งจ่อมด้วยกันเลยจ้า กุ้งจ่อมทิพรสสูตรทำขายค่ะ อันนี้ได้สูตรมาจากคนที่เขาทำขายเป็นอาชีพนะคะ อันนี้ข้าวคั่วของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมกุ้งกันนะคะ ก่อนอื่นล้างกุ้งเราให้สะอาดก่อนนะคะ อันนี้กุ้งซื้อมาโลนึงพอดีค่ะ กุ้งหนึ่งกิโลพอดี ล้างทำความสะอาดเอาเศษใบไม้ใบหญ้าอะไรที่เจือปนออกนะคะ ล้างสักสองสามน้ำหรือสี่น้ำจนกว่าน้ำจะสะอาดนะคะ จนกว่ากุ้งของเราจะสะอาดนะคะ มันจะมีเศษหญ้าเศษอะไรเล็กๆเราก็เก็บออกให้สะอาดค่ะ เดี๋ยวเราล้างจนสะอาดแล้วไปขั้นตอนต่อไปกันนะคะ อันนี้ก็คือกุ้งที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ กุ้งหนึ่งกิโลค่ะ อัตราส่วนก็จะมีข้าวคั่วคั่วให้เหลืองหอมนะคะ ไม่ต้องตำละเอียดนะคะ แค่บุบให้หยาบๆค่ะ แล้วก็กุ้งโลนึงใช้น้ำปลาขวดนึงค่ะ นี่ค่ะ จะลงตัวพอดีเลยนะคะ สูตรนี้กุ้งหนึ่งกิโล ข้าวคั่วสามขีดค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็น้ำปลาหนึ่งขวดค่ะ เดี๋ยวเราไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เอากุ้งลงไปค่ะนำกุ้งใส่ภาชนะเพื่อคลุกเคล้าก่อนค่ะต่อไปใส่ข้าวคั่วทั้งหมดของเราลงไปค่ะ คั่วให้เหลืองหอมแล้วก็ไว้ให้เย็นก่อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันกับเนื้อกุ้งเลยค่ะ กุ้งโลนึงข้าวคั่วสามขีดเขาจะลงตัวของเขาพอดีเลยนะคะ เป็นสูตรที่ลงตัวเลยค่ะ ส่วนน้ำปลาเราจะไปใส่ตอนที่เรายัดกุ้งลงขวดโหลแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆเลยค่ะ สูตรนี้ง่ายมากค่ะ แต่ว่าอร่อยมากๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หลังจากที่คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการ กรอกใส่กระปุกกันค่ะ กระปุกแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ น้ำปลาหนึ่งขวดเลยจ้า เมื่อกี้ไปตัดปากขวดมานะคะ รูเล็กก็ไปตัดออกนิดนึงค่ะ ทำให้เราเทง่ายขึ้นค่ะ นี่ค่ะ สังเกตดูนะคะ จะ ท่วมพอดีเลยค่ะ หนึ่งกิโลกับน้ำปลาหนึ่งขวด เป็นอัตราส่วนที่ลงตัวค่ะ ท่วมพอดีเลย ท่วมตัวกุ้งของเราค่ะ หลังจากนี้นะคะ พักไว้สักสี่วันก็ จะเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ นี่ค่ะ อีก อีกสองวันเรามาคนกุ้งของเราแล้วก็ สี่วันนะคะ เราจะมาชิมกันดูค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ เก็บไว้อุณหภูมิปกติทั่วไปนี่แหละค่ะ นี่ สองวันแล้วก็มาคน มาคนอีกทีหนึ่งนะคะ คนให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ สี่วันก็เริ่มเปรี้ยวกินได้แล้วค่ะ เก็บไว้ก่อนจ้า อันนี้ก็คือ กุ้งจ่อมของเราสองวันแล้วนะคะ มาเปิดดูค่ะ เมื่อวานก็ มาคนไปแล้วทีนึง นี่ค่ะ เริ่มแดง เรามาคนกลับด้านอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่ของกุ้งจ่อมของเราเลยนะคะ ก็จะเริ่มออกแดงแล้วค่ะ เริ่มเปรี้ยวนิดๆแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักออกมาดูเนาะ ว่าเป็นยังไง สีสันหอมน่ากินเลย กุ้งจ่อมสูตรง่ายๆของเราจ้า สี่วันเริ่มแดงสวยรสชาติออกเปรี้ยวแล้วค่ะ ใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวมากนี่ก็ได้แล้วนะคะ สี่วันค่ะ นี่ค่ะ นัวๆค่ะ เปรี้ยวหน่อยๆ นัวๆดีค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็จะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้พอเปรี้ยวจัดแล้วเราก็จะเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ อร่อยนัวมากๆเลยจ้า สูตรนี้ ลองทำกินดูนะคะ กุ้งจ่อมสูตรง่ายๆ สูตรเขาทำขายค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ